สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องมุกกี้นะคะ วันนี้มุกกี้จะพามารีวิวนะคะผลิตภัณฑ์ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มุกก็ไปกินมา ก็รู้สึกว่า เป็นผลไม้ที่แปลกนะคะ แล้วก็ปกติเราจะรู้ว่าแอปเปิลมันจะมีสีแดงใช่ไหมคะ แล้วก็มีสีเขียวใช่ไหมคะ หรือไม่ก็เป็นแอปเปิลเขียวอมแดงเล็กๆประมาณนี้นะคะ แต่ที่รัสเซียจะมีแอปเปิลเยอะมากนะคะ แอปเปิลจะเยอะมาก มีไซส์ขนาดกลางนะคะ แล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ที่มุกจะนำเสนอวันนี้จะเป็นแอปเปิลที่เพื่อนๆ มุกแน่ใจว่าเพื่อนๆจะยังไม่เคยได้กินแน่นอนนะคะ คนไทยจะยังไม่เคยได้กินแน่นอนนะคะ ฉะนั้นลองดูนะคะ แอปเปิลสีเหลืองค่ะ ถ้าดูอย่างนี้มันจะเหมือนสีเขียว แต่ความจริงไม่ใช่นะคะ มันจะสีเหลือง เป็นแอปเปิลสีเหลือง สีเหลืองนะคะ <coughs> จะมีเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นนะคะ จะมีเฉพาะหน้าหนาว winter เท่านั้นนะคะ แล้วตอนนี้ที่มุกอยู่นี่ก็ประมาณ 5 องศานะคะ แล้วก็ทุกๆปีนะคะ จะได้กินแอปเปิลตัวนี้นะคะ ถามว่าทำไมมุกถึงชอบกินลองแอปเปิลตัวนี้ ลองแอปเปิลตัวนี้แล้วก็ชอบกินนะคะ เพราะว่า มันจะไม่เปรี้ยวมากนะคะ และเนื้อมันจะค่อนข้างกรอบนะคะ เนียนนะคะ ดูดีๆนะคะ คือเมื่อเช้ามุกจะไปซื้อมา2ลูกนะคะ แล้วก็แบ่งให้เพื่อนไป1ลูก แล้วนี้ก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่เราชอบกินแล้วมันอร่อยนะ ก็เลยอยากจะแนะนำและบอกต่อ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มารัสเซียมาที่รัสเซียนะคะ หรือว่ามาเที่ยวมาทำงานหรือว่าอะไรที่ยังอยู่ที่รัสเซียที่นี่นะคะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์หรือว่าอะไรมาก็ได้นะคะ มุกมีแอปเปิลสีเหลืองนี่ จะให้เพื่อนๆลองชิมนะคะ ถ้าใครอยากกินหรือว่าอยู่ ที่ไหน อยู่กรุงเทพหรืออยู่ที่ไหนที่เมืองไทยนะคะ อยากจะลองกินแอปเปิลสีเหลืองตัวนี้นะคะ แอปเปิลทองสีเหลืองตัวนี้นะคะ เป็นสีธรรมชาติจริงๆนะคะ สีเหลืองทองธรรมชาตินะคะ ก็ถามว่าทำไม ก็เป็นเพราะว่ามันอร่อยมากจริงค่ะ มันจะไม่เหมือนแอปเปิลแดงนะคะ แล้วก็ ถ้าบอกแอปเปิลสีเหลืองมันจะรสชาติพอดีระหว่างแอปเปิลแดงแล้วก็แอปเปิลเขียวนะคะ มันอยู่ตรงกลางนะคะ มันทำให้รู้สึกว่ามันไม่เปรี้ยวมากนะ มุกเป็นคนที่ไม่ชอบกิน อะไรที่รสชาติเปรี้ยวมากนะคะ ดังนั้นแอปเปิลสีเหลืองตัวนี้มันจึงตอบโจทย์มากนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากสั่งนะคะ สั่งได้นะคะ ออเดอร์ได้นะคะ จะส่งไปให้นะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์ <laughs> รอกันไหวหรือเปล่า โอเค โอเค ถ้าใครอยู่รัสเซียก็ลองหาทานดูนะคะ แอปเปิลสีเหลือง ไม่จำเป็นต้องเป็นสีแดง ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเขียว ลองทานแอปเปิลสีเหลืองดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันอร่อยจริงนะคะ นะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปของผมก็กดช่วยกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่ไครเมียนะคะ